เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่สี่สิบห้า ณ จวนสกุลหาน คุณหนูหานกำลังตรวจดูข้าวของที่จะนำไปเยี่ยมชายในดวงใจอย่างมีความสุข เนื่องจากมัวแต่สนใจของในมือ นางจึงไม่ทันเห็นร่างผอมของผู้เป็นบิดาที่ก้าวเข้ามา ใต้เท้าหานหรี่ตามองอาการของบุตรสาวอย่างขัดใจ คุณชายฉิงผู้นั้นช่างชั่วร้ายนัก ยามปกติก็เอาแต่หูตามืดมัว หลงรักจางอินซือ แต่พอตัวเองพิการกลับคิดมาแต่งบุตรสาวของเขาเข้าเรือน ผู้ใดจะไปยอมกัน หลงเอ๋อ ต่อไปนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องไปบ้านสกุลฉิงแล้ว เสียงออกคำสั่งดังขึ้นข้างหู หานจิวหลงหันไปมองผู้เป็นบิดาอย่างประหลาดใจ พลางย้อนถามคำพูดที่ได้ยินอีกครั้ง ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ หานจิวตวัดสายตามองบุตรสาวอย่างหงุดหงิด อีกฝ่ายช่างไร้หัวคิดเสีย จนเขาทนดูไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าทางนั้นกลายเป็นบุรุษพิการไร้ประโยชน์แล้ว เหตุใดจึงยังงมงายไม่ยอมตัดใจเสียที นับจากวันนี้เจ้าไม่ต้องไปสกุลชิงแล้ว ผู้คนจะได้ไม่เอาไปลือกันผิดๆอีก แต่ว่าท่านพ่อจะให้ลูกแต่งงานกับพี่เหวินฟู่ไม่ใช่หรือเจ้าคะ นางแย้งผู้เป็นบิดาเสียงแผ่ว ในเมื่อเป็นคู่หมายแล้ว เหตุใดจึงต้องห้ามด้วยเล่า หานจิ๋วตวัดสายตาดุแทนคำพูด ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงขรึม ไม่ใช่แล้ว เจ้าเด็กสกุลฉิงนั่นพิการเดินไม่ได้ เจ้าจะไปลดตัวแต่งกับเขาเพื่ออะไรกัน รอพรุ่งนี้ฝ่าบาทออกว่าราชการ พ่อจะทูลขอสมรสพระราชทานให้เจ้ากับบุตรชายใต้เท้ากรมอาลักษ์แทนเอง พ่อกับผู้ใหญ่ทางนั้นตกลงกันแล้ว แต่ว่าแม้จะเคยเห็นหน้าคุณชายผู้นั้นหลายครั้ง ทว่านางมิได้ชอบพออีกฝ่ายนี่นา ไม่มีแต่การแต่งงานของบุตรสาวล้วนต้องเชื่อฟังบิดา เจ้าคิดจะดื้อรั้นกับพ่อหรืออย่างไรกัน เสียงเข้มเอ่ยถามพร้อมสายตาดุดัน ใบหน้าหานจิวหลงซีดเผือด ยืนก้มหน้านิ่งอย่างจำนน นางทำเพียงเอ่ยเสียงแผ่ว ลูกทราบแล้วเจ้าค่ะ เมื่อได้รับคำตอบที่ต้องการ ผู้เป็นบิดาก็ยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะก้าวจากไปหลังเอ่ยชมสองสามคำ เมื่อหานจิวหลงเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ก็เห็นร่างผอมของบิดาอยู่ไกลออกไป นางพลันคิดถึงคำพูดของคนผู้หนึ่งที่เคยได้เอ่ยวาจาไว้คำพูดที่อีกฝ่ายกล่าวถึงคำสั่งสอนให้สตรียึดมั่นและปฏิบัติว่าเป็นเพียงคำพูดของผู้ที่ไม่รู้จริง ยามนี้หานจิวหลงนึกเห็นด้วยกับอีกฝ่ายยิ่งนัก แต่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเลือกและเมินเฉยต่อมันได้เหมือนนางนี่นา จางอวิ๋นจือ ยามใต้เท้าหานได้เข้าเฝ้า ก็ทำตามที่เอ่ยกับบุตรสาวไว้ทันที เช่นนั้นแล้ว สมรสพระราชทาน ระหว่างคุณชายใหญ่จวนเจ้ากรมอาลักษ์กับคุณหนูสกุลหานจึงบังเกิด ฮ่องเต้ทรงร่างราชโองการ แล้วมอบหมายให้หยวนกงกงเป็นผู้นำไปประกาศ ในพระทัยนึกเสียดายไม่น้อย ทั้งที่พระองค์ทรงหมายมั่นปั้นมืออีกฝ่ายกับชิงเหวินฟู่ไว้แล้วแท้ๆ ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ภายในตำหนักคุณหนิงของฮองเฮา ในวันนี้ยังคงสงบเช่นวันวาน ผู้สูงศักดิ์แห่งวังหลัง ฟังรายงานจากข้ารับใช้แล้วพยักพระพักตร์เป็นเชิงรับรู้ ก่อนที่เรียวโอสีชาติจะแย้มยิ้มงดงาม ยามมีรับสั่ง ปี้หยวนจัดขบวน เปิ่นกงจะเข้าเฝ้าฝ่าบาท ในเมื่อหลานชายอุตส่าห์แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่พระนางทรงต้องการทั้งที เช่นนั้นก็ควรแสดงให้สาสมบทบาทสักหน่อยกระมัง โจวฮ่องเต้ที่ทรงคร่ำเครียดกับกองดีกา ถึงกับชะงัก เมื่อสดับฟังคำรายงานจากหยวนกงกง อินเอ๋อเนี่ยนะ มาหาข้าถึงตำหนัก ให้นางเข้ามาสิ ยังต้องมาถามเราอีกหรือ สุรเสียงสั่งดังขึ้นแทบจะในทันที เมื่อทรงนึกว่าฮองเฮาไม่ได้เป็นฝ่ายมาหาพระองค์นานแล้ว พระอารมณ์ของฮ่องเต้ก็ยิ่งดีขึ้นเป็นทวีคูณ หยวนกงกงมองบุรุษผู้อยู่บนจุดสูงสุด ถาว่าถูกภรรยาหมางเมิน พลางส่ายหน้า จุดอ่อนของฝ่าบาทเป็นฮองเฮาจริงๆด้วย อี้ฮองเฮาทรงพระดำเนินเข้ามาด้านในอย่างเชื่องช้า ดวงเนตรหงส์สบประสานกับพระสวามี ก่อนจะส่งรอยยิ้มพระสวนอ่อนหวานในรอบหลายปีให้อีกฝ่าย พลางยอบกายทำความเคารพตามธรรมเนียม ถวายพระพรฝ่าบาทเพคะ มองท่าทางอ่อนหวานที่ไม่ได้ทอดพระเนตรมานานปี โจฮ่องเต้ก็แทบจะถลาเข้าไปประคองผู้เป็นภรรยา ทว่าภายนอกยังทรงแสดงท่าทางเคร่งขรึมเช่นเดิม ลุกขึ้นเถอะ เราบอกเจ้าแล้วนี่ว่าระหว่างพวกเราไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองใดๆ สุรเสียงนุ่มนวลผิดแผกจากยามตรัสปกติ อี้ฮองเฮาทรงคลี่ยิ้มอ่อนหวาน ยามลุกขึ้นตามแรงประคอง พระนางประทับลงบนเก้าอี้ พลางสนทนากับพระสวามี แน่นอนว่าฮ่องเต้ย่อมไม่ปฏิเสธ พระเนตรหงทอดมองพระหัตถ์หนาข้างเอว อีกฝ่ายแสดงออกว่าทรงรักใคร่ในตัวพระนาง ทว่ากลับทรงคิดแต่ใช้ผลประโยชน์ก่อนเสมอ แม้แต่ครอบครัวพี่สาวของพระนาง พระองค์ก็ยังทรงคิดใช้เป็นหมาก หม่อมฉันมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทครั้งนี้ มีเรื่องจะขอร้องเพคะ อินเอ๋อต้องการสิ่งใดเล่า บอกมาเถอะ ระหว่างเรายังต้องเกรงใจกันอีกหรือ อี้ฮองเฮาทรงยิ้มหวาน ตรัสถึงจุดประสงค์ ด้วยสายพระเนตรใสซื่อ ทว่าพระสวามีสดับฟังแล้ว ไร้คำใดให้ตรัส คราวก่อน ใต้เท้าหานขอสมรสพระราชทานแก่ฟู่เอ๋อ แม้ฝ่าบาทจะทรงเห็นด้วย ทว่าหม่อมฉันคัดค้าน เพราะรู้ไม่เท่าถึงการ ยามนี้หม่อมฉันรู้แล้วเพคะ ว่าเด็กทั้งสองคนนั้นรักกัน จึงอยากขอสมรสพระราชทานแก่พวกเขาเพคะ สมรสพระราชทาน คุณหนูหานกับคุณชายใหญ่สกุลฉิงเช่นนั้นหรือ จริงอยู่ว่าแต่ก่อน พระองค์มีพระประสงค์จะดึงตัวฉิงเหวินฟู่เข้ามาทำงานด้วย ทว่ายามนี้ใต้เท้าหานเองก็ขอสมรสพระราชทานกับคนอื่นไปแล้ว ที่สำคัญพระองค์ก็ออกราชโองการให้ตามคำขอแล้วด้วย กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ราชโองการที่ถูกประกาศออกไปก็เปรียบประหนึ่งน้ำที่หกจากแก้ว ไหนเลยจะเก็บกลับคืนมาได้เล่า วันนั้นหลังจากฮองเฮาไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้แล้ว เสด็จกลับออกมาด้วยท่าทางเย็นชา ตำหนักคุณหนิงก็ปิดตัวเงียบไม่ต้อนรับผู้ใด โดยให้เหตุผลว่าเจ้าของตำหนักประชวร แม้แต่ทารกยังมองออกเลยว่ามารดาแห่งแผ่นดินทรงงอนพระสวามี แต่ผู้ใดเล่าจะกล้าเอ่ยออกมาตรงๆ เช่นนั้นจึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้สักคนเดียว ฮองเฮาทรงทำแบบนี้จะดีหรือเพคะ หากว่าฝ่าบาททรงพิโรธขึ้นมา นางกำนัลคนสนิทกล่าวเตือนผู้เป็นนายอย่างกังวล อี้ฮองเฮาละสายพระเนตรจากผลผิงกั่วในพระหัตถ์พลางถอนพระประสาสะเล็กน้อย แบบนี้ล่ะดีแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคัดเลือกสาวงามเข้าตำหนัก ในเมื่อเปิ่นกงล้มป่วย คงทำอะไรไม่ไหว ถ่ายทอดคำสั่งลงไปว่าให้กุ้ยเฟยเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ก็แล้วกัน เจียงกุ้ยเฟยคงยินดีที่จะได้แสดงอำนาจหลังจากถูกหมางเมินมานานทว่าพระนางนั้นไร้ความสนพระทัยโดยสิ้นเชิงต้องเป็นคนคัดเลือกภรรยาใหม่ให้แก่สามีเรื่องราวเช่นนี้วนเวียนบรรจบมาเนิ่นนานทำให้ทรงรู้สึกเหนื่อยล้าจนเกินจะทนแล้ว เจ้าดูนางทำกับเราหยวนกงกงนางถึงกับให้คนมาบอกเราว่าไม่อาจเปิดตำหนักต้อนรับเราได้สุรเสียงเกรี้ยวกราดแผดลั่นหยวนกงกงพลันย่นคอพร้อมกับหลับตาได้แต่นึกสงสารหูตาของตนที่นับวันจะยิ่งอื้อขึ้นทุกขณะแต่จะโทษผู้ใดได้เล่าพระองค์ทรงเข้าไปยุ่มย่ามพระราชทานสมรสแก่คุณชายฉิงขนาดฮองเฮาเองยังแทบขวางไว้ไม่ไหวทว่าพออีกฝ่ายพิการหมดประโยชน์ใต้เท้าหานก็แปรเปลี่ยนท่าทีผละหนีอย่างน่าเกลียดอีกทั้งฝ่าบาทเองก็ไม่ตรัสห้ามสักคำด้วยซ้ำ เฮ้อกรรมใดใครก็ก็รับไปเถิดพะยะค่ะ คุณชายมีลายพระหัตถ์จากฮองเฮาส่งมาขอรับอี้จิงเดินเข้ามารายงานพลางยื่นส่งจดหมายให้ผู้เป็นนายคนที่อยู่บนเตียงรับมาเปิดอ่านพลางยิ้มมุมปากในที่สุดใต้เท้าหานก็ขอสมรสพระราชทานใหม่แก่บุตรสาวอย่างที่คิดจริงๆและหานจิวหลงเองก็เปรียบดั่งไผ่ลู่ลมไม่กล้าขัดคำสั่งบิดาที่เขาจงใจเอ่ยย้ำว่าจะขอสมรสพระราชทานก็เพียงเพื่อบีบให้อีกฝ่ายชิงขอตัดหน้าตนเองเพราะรู้ถึงนิสัยของใต้เท้าหานดีว่าเป็นอย่างไรทำให้ยามนี้ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงเรื่องที่สกุลหานไร้น้ำใจพอคนสกุลฉิงเกิดเรื่องราวก็ถอยห่างทันทีอีกทั้งการที่เขาขอให้ท่านนาไปพูดเรื่องนี้ก็เพื่อกดดันเพียงพรเหลืองเท่านั้นเพราะอีกฝ่ายมีจุดอ่อนอยู่ที่ฮองเฮาอย่างแท้จริงผู้ใดบ้างไม่รู้ซึ้งถึงความใจแคบเจ้าคิดเจ้าแค้นของฮ่องเต้หากถูกหญิงคนรักหมางเมินมีหรือเจ้าตัวจะไม่เอาโทสะไปลงที่หานจิ๋วผู้นั้นคราวนี้จากคนโปรดคงกลายเป็นคนที่ไม่อยากเห็นหน้ามากที่สุดกระมังแต่อย่าคิดว่าเขาจะปล่อยอีกฝ่ายไปแค่นี้หากไม่ใช่เพียงพรเหลืองกับใต้เท้าหานคิดบีบบังคับเขาไหนเลยเรื่องราวเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ส่วนหานจิวหลงผู้นั้นต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับผู้ใดนั่นก็หาใช่เรื่องที่จำเป็นต้องใส่ใจอันใดก็เขาไม่ใช่คนที่บังคับนางเสียหน่อยนี่นา อี้จิง สั่งคนของเราตีเขาให้หนัก มุมปากหยักยกขึ้นอีกครา ดวงตาคมเป็นประกายวูบไหว เมื่อนึกถึงคำพูดด่าทอ ที่ใต้เท้าหานผู้นั้น เอ่ยถึงอินซือในวันวาน ตีขุนนางโปรดปรานย่อมมีโทษ แต่ถ้าเป็นขุนนางที่ไม่ชอบขี้หน้า คนผู้นั้นจะทำอย่างไรนะ ยามเมา โจวฮ่องเต้ตื่นบรรทมตามปกติ เมื่อเห็นว่าผู้เป็นนายตื่นแล้ว หยวนกงกงจึงก้าวเข้ามารายงานเสียงไม่ดังนัก ทว่าฮ่องเต้สดับฟังไม่ทันจบ พระพักตร์ก็ดำคล้ำลงจนน่ากลัว ถูกคนทุบตี แล้วอย่างไร เหตุใดไม่ไปศาลต้าลี ให้สืบหาคนร้าย มาร้องห่มร้องไห้หน้าตำหนักเรามันใช่หรือ ใต้เท้าหาน นับวันยิ่งไม่รู้ความ สุรเสียงขุ่นเคืองตรัสอย่างหงุดหงิด หากไม่เพราะอีกฝ่าย ฮองเฮาจะกริ้วพระองค์หรือ หยวนกงกงฟังแล้วก็รีบเอออตาม ก็ไม่ใช่เพราะพระองค์ให้ความโปรดปรานจนเกินพอดีหรอกหรือ ใต้เท้าหานผู้นั้นถึงได้กล้าแสดงตัวเป็นคนสำคัญ มีเรื่องอะไรขัดเคือง เป็นต้องรีบแจ้งมาทูลฟ้อง ทว่าคราวนี้ดูจากพระอารมณ์ของฮ่องเต้ น่ากลัวว่าทิศทางลมจะเปลี่ยนแล้วเป็นแน่ ด้านนอกตำหนัก หานจิ่วนั่งคุกเข่ากับพื้นหินเย็นเยียบ ด้วยความทรมาน ทว่าความเจ็บใจและต้องการเอาชนะนั้นมีมากกว่า จึงยอมกัดฟันอดทน เฝ้ารอต่อไป เขาเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของแคว้น กลับถูกคนร้ายจับยัดกระสอบ แล้วทุบตีเสียจนสะบักสะบอม แจ้งความแก่ศาลต้าลี ผ่านมาสองสามวันแล้วก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราว ทั้งยังถูกนำไปลือเสียหาย จนผู้คนก่นด่าว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะทำเรื่องชั่วร้าย ยามได้ยินเรื่องราวจากคนของตนเอง ใต้เท้าหานก็วิงเวียนแทบเป็นลม เพราะโทสะจุกอก ตนผิดอะไรที่ไม่ให้บุตรสาวแต่งงานกับคุณชายพิการนั่น ถูกคนนำกระสอบมาคลุมศีรษะแล้วทุบตี เหตุใดชาวบ้านไม่ด่าคนร้าย กลับบอกว่าสมควร หากไม่นำความขึ้นทูลฟ้องต่อฮ่องเต้ ให้พระองค์มีรับสั่งไต่สวน ไหนเลยจะล้างอายครั้งนี้ได้ เป็นตายเขาก็ต้องมากราบทูล ร้องเรียนฝ่าบาทเพื่อขอความเป็นธรรม แต่จนป่านนี้เหตุใดหยวนกงกงถึงยังไม่มาเรียกกันเล่า ใต้เท้าหานคุกเข่ารออยู่หน้าตำหนัก จนกระทั่งยามเฉิน หยวนกงกงจึงได้ออกมาบอกว่าฮ่องเต้ตื่นบรรทมแล้ว พร้อมกับพระราชทานอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้ หานจิ่วได้ยินดังนั้น ก็แทบหายเมื่อยล้าเป็นปลิดทิ้ง รีบลุกขึ้นก้าวตามหลังขันที ข้างพระวรกายไปติดๆ ในใจคิดเพียงว่าตนควรจะร้องห่มร้องไห้เสียงดังแค่ไหน เพื่อให้ฮ่องเต้ทรงสงสาร หลังจากฮ่องเต้พระราชทานอนุญาตให้ใต้เท้าหานเข้าเฝ้า ไม่นานผู้ที่อยู่ด้านนอกก็ได้ยินสุรเสียงตำหนิการกระทำดังลั่น ก่อนพระองค์จะเสด็จไปว่าราชการ หลังว่าราชการเสร็จ ราชโองการลดขั้นของใต้เท้าหานก็ถูกประกาศออกมา พร้อมกับขุนนางเฒ่าที่หน้าบวมปูดเป็นหัวหมู จนผู้คนอดหัวเราะมิได้ แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนับเป็นความอับอายอย่างที่สุด ทำเอาใต้เท้าหานถึงขนาดไม่ยอมออกจากจวนกันเลยทีเดียว ทว่าเรื่องที่ผู้คนพากันพูดถึงเหล่านี้ หาได้สร้างความรู้สึกอันใดแก่อวิ๋นซือไม่ หญิงสาวเหลือบมองสตรีสูงศักดิ์ตรงหน้า พลางที่ยิ้มบาง อี้ฮองเฮาก็มองตอบด้วยสายพระเนตรเช่นเดียวกัน พระหัตถ์ขาวเนียนวางกล่องไม้ลง ประกายแสงวูบวาบของเครื่องประดับพุ่งเข้ากระทบพระเนตรจนพร่า ก่อนจะทรงถามสุรเสียงเรียบ จะไปแล้วอย่างนั้นหรือ เพคะ พรุ่งนี้หม่อมฉันจะลงเรือแล้ว อวิ๋นซือตอบด้วยสีหน้าอ่อนโยน สำหรับนาง อี้ฮองเฮาทรงเป็นผู้มีพระคุณไม่น้อย แม้ว่าที่อีกฝ่ายทรงช่วยเหลือ จะมาจากคำขอร้องของเจ้าทึ่มบางคนก็เถอะ เครื่องประดับชุดนี้หม่อมฉันสร้างขึ้นเพื่อถวายพระองค์ในฤดูกาลใหม่ เพราะหม่อมฉันคงไม่ได้อยู่ถึงงานเลี้ยงยามนั้น เสียงใสกล่าวแจกแจง อี้ฮองเฮาพยักพระพักรับคำ พระเนตรมีแววอิจฉาเผยให้เห็น น่าเสียดายนักที่ไม่อาจใช้ชีวิตอย่างอิสระอย่างเจ้า ไม่อย่างนั้นเปิ่นกงคงมีความสุขมาก ฟังคำสัพพยอกแล้ว หญิงสาวให้ยิ้มกว้างพลางกล่าวแย้ง สำหรับฮองเฮาไม่ใช่ว่าไม่อาจ แต่ไม่อยากต่างหากเพคะ อี้ฮองเฮาพลันทรงพระสวนเบาๆ กับวาจาของสตรีตรงหน้า อีกฝ่ายช่างตรงไปตรงมานัก อวิ๋นซืออยู่ตำหนักคุนหนิง พูดคุยสนทนากับฮองเฮาจนบ่ายคล้อย เมื่อสมควรแก่เวลา หญิงสาวจึงเอ่ยลาประมุขวังหลัง แล้วกลับสู่ร้านของตน ท่ามกลางทิวทัศน์สีเขียวสดใสนอกหน้าต่าง รถม้ารวมถึงบ้านเรือนและผู้คน อวิ๋นซือล้วนเก็บประทับทุกอย่างไว้ในความทรงจำ วันพรุ่งนี้นางก็จะไปจากเมืองหลวงแห่งนี้แล้ว คนเรามักเห็นน้ำใจกันในยามยาก อวิ๋นซือนึกถึงประโยคนี้แล้วให้นึกขัน ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่อดีตสามีต้องมาช่วยเหลือพวกนางขึ้นเรือเช่นนี้ แต่เพราะมีหลันชิงอาสาให้ความช่วยเหลือ ทำให้การเดินทางครั้งนี้ของนางไม่ทุลักทุเลจนเกินไป อดีตสามีมาส่งนางด้วยรถม้าที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง ห่างออกมาจากเมืองหลวงไม่ไกลนัก หวินซือมองกลุ่มของตนที่ขึ้นไปรอบนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยรอยยิ้มบาง เพราะยังมีเวลาก่อนที่เรือจะออกจากท่า นางกับเขาจึงพูดคุยกันต่อ มิได้รีบร้อนลาจาก ได้ยินมาว่าอนุเจียวตั้งครรภ์ให้ท่านแล้ว ข้ายินดีกับทายาทสกุลหลันคนแรกด้วย เสียงใสกล่าวคำอวยพร หลันชิงอมยิ้มรับคำขอบคุณ ระหว่างนางกับเขา ยามนี้ไร้บรรยากาศลึกซึ้ง คำพูดที่เอ่ยออกมา คือถ้อยคำในใจอย่างแท้จริง นั่นบ่งบอกให้รู้ว่าคนตรงหน้าคิดเช่นไร ขอบคุณ แล้วเจ้าเล่า จากไปแบบนี้ไม่คิดถึงเขาหรือ สำหรับหลันชิงแล้ว เขาย่อมรู้ดีกว่าใคร การที่นางเลือกจากไป ย่อมไม่ใช่เพราะคิดทอดทิ้งอีกฝ่ายเป็นแน่ นางเพียงยิ้มรับทว่าไม่เอ่ยวาจา หลันชิงทอดสายตามองคนตรงหน้า โดยไร้คำเอ่ย แม้จะรู้ซึ้งว่าระหว่างตนกับอดีตภรรยาไม่อาจกลับคืน แต่ในใจก็ยังอดคาดหวังขึ้นมาบางส่วนไม่ได้ หลันชิง ท่านอาจจะรู้สึกผิด และคิดว่าตัวเองติดค้างข้าอยู่ หญิงสาวเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ด้วยรู้นิสัยของคนตรงหน้าดี ในเมื่อจะจากกันแล้ว นางก็อยากให้อีกฝ่ายเลิกจมอยู่กับอดีตเสียที ตอนที่ช่วยท่านในครานั้น นั่นเป็นเพราะข้าอยากช่วย ต่อให้ท่านไม่ได้เป็นคนช่วยชีวิตข้าก็ตามที นางช่วยเขาเพราะรัก นั่นคือความจริง และที่แต่งให้ท่านในยามนั้น ก็เป็นตัวข้าเองที่ปรารถนา เพราะความรัก นางในเวลานั้นจึงแต่งให้เขา โดยไม่เกี่ยวว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนช่วยชีวิตนางหรือไม่ก็ตาม ท่านไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดต่อข้า ระหว่างพวกเราหาได้มีอะไรติดค้างต่อกันอีก สายลมอบอุ่นพัดผ่าน ชายเสื้อและอาภรณ์สีแดงพริ้วไหว รอยยิ้มกว้างจริงใจกว่าทุกครา ถูกส่งมาให้หลันชิง ก่อนเจ้าของรอยยิ้มนั้นจะกล่าวลาอีกครั้ง เพื่อก้าวขึ้นเรือตามเสียงตะโกนของนายท้าย หลันชิงมองตามเรือลำใหญ่ที่ค่อยๆแล่นออกจากท่า สตรีชุดแดงบนเรือเพียงหนึ่งผู้นั้น ดูโดดเด่นยากจะละสายตา อีกฝ่ายโบกมือให้เขา พร้อมรอยยิ้มสดใส หลันชิงเห็นแล้วคล้ายในตาพร่าเลือนอย่างบอกไม่ถูก นางเป็นสตรีที่มีความคิดและมุ่งหน้าไปตามความฝันของตนอย่างแท้จริง เมื่อคิดถึงจุดหมายปลายทางของอีกฝ่าย เขาก็พึมพำกับตัวเองเสียงแผ่ว เจียงหนานอย่างนั้นหรือ ช่างเหมาะกับนางจริงๆ ในสกุลฉิงวันนี้เงียบเหงากว่าวันวานไม่น้อย ข่าวลือเรื่องสมรสพระราชทานของคุณหนูหานยังคงไม่เข้าหูอี้ซิน เนื่องจากฉิงฮูหยินเพิ่งเดินทางไปยังร้านสาขาของหอฟู่เถิง นางจึงมิได้รับรู้เรื่องราวทางเมืองหลวง คุณชายใหญ่เล่า ผู้เป็นมารดาเอ่ยถามถึงบุตรชายคนโตทันทีที่กลับถึงเรือน นางรู้ดีว่าฉิงเหวินฟู่มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีตัวเองเพียงใด การที่อีกฝ่ายต้องมามีสภาพเช่นนี้อาจจะคิดมากก็เป็นได้ นั่นทำให้หัวอกคนเป็นมารดานึกห่วงไม่น้อย คุณชายใหญ่อยู่ที่ศาลาในสวนเจ้าค่ะ กำลังคุยกับนายท่านหลันที่มาเยี่ยมอยู่ สาวใช้ที่ถูกถามตอบอย่างนอบน้อมทว่าผู้เป็นนายกลับขมวดคิ้วเล็กน้อย อี้ซินจำได้ดีว่าหลันชิงผู้นี้คืออดีตสามีของอินซือ อีกฝ่ายไม่สนิทสนมกับบุตรชายของนางนักนี่นา ฉิงฮูหยินคิด พลางสาวเท้าเดินไปยังศาลากลางสวนทันที ในศาลากลางสวนที่สาวใช้เอ่ยถึง มีบุรุษสองคนกำลังนั่งพูดคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อีซินที่อยู่ห่างออกไป มองแล้วขมวดคิ้วแน่น พลางเร่งฝีเท้าเข้าไปทางทั้งคู่ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ